สวัสดีครับพี่น้อง ผมเบิ่งในข่าวเนาะครับ ก็เริ่มสิบ่มั่นใจพรรคพรรคหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนี้ที่ผมก็เคยเรียกเพิ่นเข้ามาเนาะครับ ที่เพิ่นว่าปากท้องดีกว่าประเทศเนาะครับ มันก็กระทบจิตใจผมอยู่ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาชนคนไทยเนาะครับ คนหาเช้ากินค่ำ ก็แสดงที่เป็นนโยบายของเพิ่นนั่น ที่เพิ่นหาเสียงมาตลอด โดยที่ว่านู่นนี่นั่นของเพิ่นนั่น เพิ่นเฮ็ดเอาแค่ภาพลักษณ์ของพรรคซื่อๆ เนาะครับ แต่เพิ่นบ่ได้เห็นประชาชนคือเฮาอีหลี อันนี้จากความรู้สึกเนาะครับ ที่ว่าเฮาเรียกเพิ่นเข้ามา ถึงผมสิบ่ได้อยู่ชายแดน แต่ว่าเฮาก็สิไปเปิดด่านให้เขาบ่ได้ เพราะว่าผมเบิ่งข่าวผมก็เจ็บใจแทนพี่น้องที่อยู่ชายแดน หรือพี่น้องคนไทยเบิดทั้งประเทศเนาะครับ ก็อยากให้พี่น้องคิดทบทวนเบิ่งว่าพรรคการเมืองนี่ ที่เฮาเคยเห็นมานี่ รุ่นพ่อรุ่นแม่หรือรุ่นเฮานี่ เพิ่นมีความจริงใจกับประชาชนส่ำใด ที่แรกผมเคยบ่มักทหารเนาะ แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วว่า ผมผู้หนึ่งสามารถสนับสนุนทหารให้มาปกครองประเทศได้ หนึ่ง มันก็สิบ่มีความวุ่นวาย บ้านเฮานี่ ความวุ่นวายของภาครัฐหรือรัฐบาลเนี่ย เป็นมาหลายปี แย่งกันเป็นใหญ่ มีแต่พรรคนู่นพรรคนี่จะเอาประชาชน แต่ว่าที่จริงแล้วบ่เอาประชาชนครับ เอาแต่คะแนน ให้คิดทบทวนเบิ่งคักๆ ครับพี่น้อง ลูกหลานเฮาสิได้มื่นหูมื่นตาได้ นี่แหล้วก็คือจั่งชายแดนสระแก้ว ก็ให้คนกัมพูชาไปเหยียบย่ำหัวใจทหารแนวหน้า ผมเบิ่งแล้วห่าลางเทื่อผมก็รู้สึกเหลือโตนน้ำตาซึม ได้แต่ยืนเบิ่งเขา แต่บ่เฮ็ดหยังทหาร เพราะว่าบ่มีคำสั่ง ก็สุดยอดของทหารไทยครับ เพราะว่าความอดทน เป็นกำลังใจให้ทหารไทยชายแดนเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เบิดสู่ผู้สู่คนทางชายแดนเนาะครับ สามสี่จังหวัด คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม